สวัสดีเจ้า สวัสดีทุกคน สวัสดีคนไทย อ่า ทุกคนแล้วก็คนไทยที่ทำงานอยู่ต่างประเทศแล้วก็พี่น้องคน อ่า พี่น้องเพื่อนบ้าน ทุกคนเนาะก็วันนี้นาเดชน์มี หมายใหม่ที่จะมาอัปเดตป่าว่า จะมีหรือไม่มีเนาะเพราะว่าหมายนี้เป็น หมายในป่าเลยนี่ เป็นหมายที่มีการขุดไปแล้วก็น้ำมันเริ่มขัง ก็ยังสงสัยว่ามันจะมีป่าได้อย่างไรว่าบนป่าบนเขาเนี่ย บนดอยเป็นดอยลูกย่อมๆน้อยๆเนาะ ก็มีป่าขึ้นมาจิบแล้วเด็กก็เลยมาเช็คดู ก็วันนี้ถือว่ามาเที่ยวมาดูหมายใหม่เนาะนี่ ดูหมายว่า มันมมีพวกผักพวกอย่างขึ้นเลยนะเป็นน้ำแบบน้ำบนเขาเลยเป็นน้ำแบบขาวๆกับวันนี้ก็เอา ไบสัน เอส สาม วันนี้บ่ได้ตัวก็ บ่ว่ากันเนาะ มาลองเช็คดู ก็ยักยางนี่ ลองเอายักยางเข้าไปตีน้ำเล่นดูก่อนเนี่ย ยักยางเนาะ ลองไปตีน้ำให้มันแบบ เรียกร้องความสนใจดู กับหมายนี่กับหมายใหม่เลยมันจะมีอยู่สองบ่อมีอยู่บ่อนี่กับ บ่ออยู่ข้างบนเนาะ ก็เมื่อกี้ณเดชน์ลองเดินดูสักพักแล้วมันก็มีเหมือนแบบ เหมือนไหลน้ำเหมือน มีป่าเล็กๆเล่นน้ำอยู่นะ แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะขึ้นมาเนาะแต่ป่าน้อยแต่ว่า ป่าช่อนเนี่ย จะมีก็ไม่มีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะนี่ นี่เห็นไหม ตอนนี้ก็มาประมาณเที่ยงเที่ยงวันตอนเช้าก็ติดธุระ ถ้ามาได้ตัวก็ถือว่า ปากันมาแอลแล้วกันเนาะมาเช็คใหม่ ก่อนที่จะตี เราก็มาเช็คเบรกดูก่อน จัดเบรก น้ำนี่เป็นแบบเป็นตาน้ำ เป็นตาน้ำอยู่ข้างบนนะน้ำจะไหลตลอดเลย กลัวจะมันมีตัวนี่แหละถ้ามีก็จะอาจจะมีตัวแบบไซส์แบบไซส์แว้นอะไซส์น้อยๆอะ ตีข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นเลย มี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  มีตัวกัดมีตัวกัด มีตัวกัดเนาะ มีตัวกัดอยู่เนาะ เดี๋ยวน่าจะ ตีเลาะไปทางซ้ายนี่ ทางซ้ายแล้วอ้อมไปทางขวานู่นเนาะ นี่นี่เห็นไหม ตัวแว่นนี่ไหมไซส์แว่นนี่ไหม นี่ ไซส์น้อยครับผมนี่ นี่ ไซส์น้อยครับผม เห็นมาดูมาดูมาดูนี่ เห็นไหม นี่นี่ ช่อน เอ่อไซส์วัยรุ่นอยู่ แต่เมื่อกี้เห็นลูกคอกอยู่คอกนึง น่าจะมีหลายคอกแหละ ตรงน้ำตื้นนี่มันน่าอาจจะมี แต่มันบ่มีแบบ ต้นไม้ขึ้นเลยอะ และช่วงนี้ก็เป็นช่วงกลางวันด้วยเนาะตอนกลางวันเนาะ อืม เปลี่ยนเหยื่อดีกว่ามั้ง มีแต่ตัวน้อยครับทุกคน ตัวใหญ่ก็อาจจะมีแหละ เดี๋ยวลองใช้ เหยื่อยางดู เพราะว่าในบ่อนี่มันบ่อมันน่าจะมีกิ่งไม้เยอะ เดี๋ยวลองใช้ แบบเท็กซัส นี่ ลองดูเนาะ น้อยนะ ตีลงฟังเลยปุ๊บ กัดหลายทีอะแต่มันกัดเหมือนกัดแบบ กัดไม่เต็มอะ ตึก ตึก แต่อย่างน้อยก็รู้แล้วว่ามีตัวเนาะ อืม action ดีมาก ใส่มันกดกัดโดนห่างมันนะ ตึกเนี่ย เมื่อกี้วิ่งมานี่ตัว ไซแว้นเยอะมากนะ วันนี้มาเช็คหมายดูบักคิดว่า บักคิดว่ามันจะมีตัวเพราะว่ามันเป็นแบบ บ่ออยู่บนแบบกลางป่าเลยอะ หมายมีเนาะมีตัวเนาะทุกคน ณเดชน์เห็นมีลูกคอกนะมีลูกคอกแล้วก็น้ำ น้ำมันน่าจะลึกมากอะ คือคือคือบ่อเนี่ยมันลึกจริงแต่ว่าระดับน้ำอะ มันน่าจะลึกมาก แต่คงจะท่วมคนแหละนะถ้ารู้ไปข้างล่างเนาะเพราะว่าเป็นรถแมคโครมันขุดเลยด้านข้างๆเนี่ย ป่าไซแวนเยอะมาก แต่มันมากัดแบบกัดไม่เต็มอะตึกตึกตึก เอาไอ้ กบยางตี ก็กัดทีตึกตึกเหมือนมันมันกัดแบบกัดไม่เต็มเนาะ เนี่ยเลยใช้หนอนเนี่ย หนอนก็กัดกัดเหมือนกัน กัดตึกตึกตึกคงจะเป็นไซส์ไซส์แว่นซะมากกว่านะณเดชน์ดูนะ แต่ตัวโตมันคงจะมีแหละตัวใหญ่อะ แต่มันจะอยู่ตรงไหนกันนั่นเนี่ย ต้องมีแบบ แก้มือต้องมาอีกรอบเนาะ แต่ตอนนี้ณเดชน์ยังตีไปยังแบบครบรอบเลยเนาะ มันมาดูอ่ะเหมือนมันฉลาดมากอะนะ มันออกมาดูนะ ออกมาดูแต่มันมากัด บางตัวก็กัด กัดกัดแล้วก็ปล่อยอ่ะกัดแบบออกมาตีโฉบตีปุ๊บแล้วก็ปล่อยไป ใครมีข้อแนะนำ มีวิธีที่จะ อ่าให้มันกินหรือว่ามีวิธี ที่ให้มันกัด มีข้อแนะนำอย่างกับแนะนำณเดชน์มาเนาะณเดชน์กับมือใหม่นะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ไม่ใช่เซียนนะนะ แล้วก็วันนี้เอาเวทเอาเวทแข่งมาด้วยเอาเวท เอาแปดสิบเจ็ดมาเนาะ จะลองตีดูแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกช็อตเนาะ พอถ่ายมันก็ไม่กัดนี่แก มีป่าเยอะมากเนาะแต่ป่าไซแว่นเลย บ่อบนมันก็มีคนมาเลี้ยงวัว อันเด็กก็เลยลงมาอยู่ข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวลองตีล่อๆๆไปอีกทีนึง จะตีล่อๆๆไปเนาะ ดูจะว่าจะได้ตัวว่าแต่ว่าวันนี้กับฮูแล้วว่ามันมีตัว เห็นหลายตัวเลยเนาะแต่ว่าเป็นไซส์แว้นๆน่ะ กระจายเลยทุกคน เนี่ย โอ้ติดเนี่ย ติดต้นไม้เนาะ อืม ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อืม เนี่ย หลุดทุกคนหลุด ตายแล้ว หาดเลยอะ หลุดจะได้ว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ หาดเลย อืม กระเด็นเลยอะ อืม หมดกันหมดกัน หมดเลยหลุดเลย หลุดเลย อืม เสียดายเสียดาย ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่ามันมีตัวอย่างน้อยก็รู้แล้วว่ามันมีตัวนะ อืม หลุดเลย ไม่เอาแล้วมั้งนะ อืม ไม่เอาแล้วมั้งนะ อืม นี่ไงมันอยู่หลังไอ้กอพุ่มไม้เนี่ย เมื่อกี้เนี่ย ตีเหยื่อไปตกใส่มันพอดีกัดปุ๊บเลย ตีหนอนไปลงปุ๊บกัดปุ๊บเลย โอ้ หมดเลย โอ้ลูกคอกลูกคอก เนี่ย โอ้เป็นแม่ลูกคอก ลูกมันขึ้นอยู่ โอ้ดีละดีละ ให้มันขยายพันธุ์เนาะ เมื่อกี้ลูกคอกขึ้นเนี่ยแดงเลยเป็นกลุ่มเลย เมื่อกี้ตอนแรกเห็นอยู่ฝั่งนู้นเนาะ เห็นฝั่งนู้นคอกหนึ่ง แล้วก็มาเจอนี่คอกหนึ่ง อืม ไม่เอาเลย ตัวเล็กเต็มเลย ป่าไซแว้นเต็มเลย ตามมา อืม ลม ในกล้องอาจจะไม่เห็นเนาะ ถ้าดูจากตาเปล่าเมื่อกี้มันไอ้ลูกคอกมันขึ้นตรงนั้นสองรอบสามรอบ อืม อยากได้นะ แต่ถ้าได้ก็จะปล่อยนะว่ามันเลี้ยงลูก นี่ขึ้นเห็นไหมไม่ไม่ตรงตรงใกล้หนอนยาง ยุบลงไปละ คงมาเอาแล้วล่ะ เนี่ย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  พอมีสายช็อคมันจะเป็นอย่างนี้แหละ แต่มันต้องมีหลายตัวแหละ มากัดกันเลย ตัวเล็กมาดอดตุ๊บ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  อยู่แถวนี้แหละ อืม ย้อนสาย ตัวน้อยแล้วมั้ง เบ็ดยังไม่ออกเลยเนี่ย โอ้มันย้อนเนาะ อันนี้น่าจะไม่ใช่ตัวเดิมอะ น่าจะเป็นตัวตัวแว้น รุ่นรุ่น กัดดีแต่ไม่ติดเนาะเพราะว่ามันตัวเล็ก กัดหลายตัวเลย กัดกระปล่อยกัดกระปล่อย ลูกคอกนี่ก็ปล่อยไว้เนาะ เอาไว้ให้มัน ให้แม่มันเลี้ยงให้มันโต แต่ไซส์แว้นเยอะมากเลย ปีหน้านี่น่าจะนักขนาดอะ ติดย่ามละ ปุ๊บตรงนี้น่าจะมีนะ โอ้มีมีมี หมายแต่โอ้ตัวเล็ก แตกไปแล้วมั้ง อืม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มันแค่โฉบ เล่นมาได้ ตัวน้อยนะ กัดปุ๊บ แค่มาตีแล้วก็ไปเนี่ย มันไม่ได้งับเต็มปากเนี่ย เห็นตัวอยู่เลยตัวน้อย มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วนี่ โอ้โห กว่าจะดึงได้เนี่ย ลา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  มาแล้วไซแวนครับไซแวนนี่ เต็มขอบปากเลยกัดตุ๊บตับตุ๊บตับหลายรอบเลยเป็นสิบ เหยื่อยางพริมครับผม เหยื่อยางพริม อืม พริมครับพริมพริม อืม นับตัวครับนับตัวเนาะ ไซส์เล็กก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จครับผม นาเดชบ่แห้วแล้ววันนี้ นี่ครับผม ให้เครดิตเขาหน่อยเนาะ อืมให้เครดิตเขาหน่อย นี่เนาะ อือหือ งัดกันมาหลายรอบอะ นี่ มานอยู่ครับผม ตีแปะ ตะลิ่งนะตีแปะตะลิ่งปุ๊บ กอลงมาหน่อยเดียวปุ๊บ กัดเลย ป๊บเลย รอดครับรอดรอดครับรอด อืม คือแบบ ไซส์นี้เยอะมาก ไซส์นี้นะเยอะมากเลย กัดแบบกัดเล่นๆนะกัดไม่เต็มกัดห่างแล้วกัดก็ปล่อยกัดแล้วก็ปล่อย ตอนแรกอะคิดว่าจะไม่มีเนาะ มาดูโอ้โหเยอะมาก ไซส์ใหญ่ก็มีมีเลี้ยงลูกคอกในหลายคอกเลยไอ้ที่เห็นเนี่ยสองคอก สองคอกแล้วก็เห็นแบบเป็นแบบ ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มเหมือนลูกมันนะนะน่าจะมีอย่างน้อยสองสามคอกแหละไอ้ไซส์แว้นอ่ะ เล็กกว่านี้เนาะ เล็กนี้ก็มี กัดแล้วก็ปล่อยกัดแล้วก็ปล่อยนะ รอดแล้วครับนาเดชน์รอดแล้ว วันนี้ อืม ตีกบยางก็ไม่กิน ตีกบยางก็บ่กิน กินแล้วก็ปล่อยกินแล้วก็ปล่อยแบบนี้แหละ ก็เลยใช้วิธีนี้เลย ตอนแรกใช้แบบตะกั่ว ใส่ตะกั่วก็ เหมือนมันตื่นเนาะ กัดแล้วก็ปล่อยเหมือนกัน อันนี้ก็เลยเอา ตะกั่วออกแล้วก็ ใช้แบบนี้เลย ตีแบบหนอนอย่างเดียวเลยแบบนี้ อืม มานมานมานรอดแล้วณเดชน์รอดแล้วเด้อ โอ้โห แต่ตัวน้อยเยอะมาก เป็นหมายกลางป่าเลยเนาะ แจ่มเลย ขอเก็บเป็นขวงขวนถุงแล้วกันเนาะตัวเนี้ยเนาะ ถือว่าแหกประมาณ นี่นะ แหกประมาณ เอาแบบแหกประมาณก่อน กัดริมแบบ ริมปากฉีกไปแล้วเนาะถึงปล่อยไปอาจจะบรอดเนาะ นี่หมายนี่เนาะงามขนาด ก็ ปล่อยให้มันโตอีกหน่อยเนาะเดี๋ยวจะมาซ้ำอีกรอบนึงรอให้ อ่ามีเวลาเนาะมาตอนเช้าหรือไม่ก็ตอนเย็นณเดชน์มาตอน เที่ยงวันอะอากาศก็จะร้อนขนาดเลย อืมตีแปะฝั่งปุ๊บ กอลงมาปุ๊บกัดปั๊บเลย โอ้โหใช้เวลาประมาณ <coughs> เกือบสามชั่วโมงเนาะ มาประมาณเที่ยงกินข้าว กินแล้วก็รีบมาเลยกินเห็นปลามันจิบตั้งแต่มาดูวันนั้นแล้วเนาะ ก็เลยลองตีดู โอ้ มันกัดกัดกัดแต่ว่ากัดแบบตัวเล็กๆอะ ตัวรุ่นๆเนาะ กัดแบบ ถ้ากัดกัดไม่ได้นะกัดปล่อยเนี่ยน่าจะสักสิบครั้งน่าจะมีแล้วก็ อ่าแม่ลูกคอกกัดกัดแล้วก็สะบัด ดีดตัวลอยน้ำไปเลยนะ ก็หลุดไปตอนนั้นนะ ก็เห็นแม่ลูกคอกที่เล่นเอ้ยที่เลี้ยงลูก ลูกอยู่ที่เห็นนะ มีอยู่สองคอกแล้วก็เห็นแบบไกลๆอีกคอกหนึ่งน่าจะมีประมาณสามคอก หรือว่ามากกว่านั้นไซส์แว้นนะเยอะมากเนาะ เดี๋ยวต้องปรับแผนใหม่นี่ณเดชน์ได้ตัวเนาะได้ตัวหนึ่ง ตัวนี้เอามาเป็นขวัญถุงแล้วกันเพราะว่า ตัวแรกแหกหมานบ่อบ่อนี่เป็นบ่อใหม่ด้วยเนาะบ่อใหม่เพิ่งขุดไม่กี่ปีอะ ไม่คิดว่าจะมีตัว มีตัวครับผมเพราะว่ามัน ทางทางริมริมอ่าริมบ่อตรงป่าฝั่งโน้นมันจะมีร่องน้ำไหลไปลงไปของในไร่ชาวบ้านปลามน่าจะขึ้นมา กับวันนี้นะเด็กก็เลยเอา เอา ไบสัน เอส สาม อืม ไบสัน เอส สาม แปดสิบเจ็ดกะว่าจะ อ่ามาเดินกบ มาตีกบ กบมันก็ กินหลุดกินหลุดเนาะก็เลยใช้วิธีแบบเท็กซัสตกแบบแบบเท็กซัส ค่อยๆกอยกกอยกกอยก ไม่ได้อีกหลุดอีก ก็เลยเอาตะกั่วออก อันเด็กก็เลยเอาตะกั่วออก ตกแบบหนอนเลยหนอนอย่างเดียวเลย ก็กัดเนาะกัดได้ตัวนี้มานี่ ตีแปะฝั่งเลยแล้วก็ค่อยๆกอลงมาเนาะ ก็วันนี้ยังหมานอยู่เนาะ ก็คลิปนี้ก็ มาเช็คบ่อ อ่าบ่อกลาง กลางป่าชุมชนเนาะ ก็มาเช็คว่ามีตัวหรือไม่มีตัวก็สรุปแล้วว่ามีตัวก็ได้มาตัวหนึ่งเนาะ ก็ ใช้แวนเยอะแล้วก็เราจะต้องมาอีกครั้งหนึ่งรอประมาณสักเดือนหรือสองเดือนดูว่าน้ำมันจะแห้งกับไม่แห้งเนาะ แต่จะต้องมาก่อนก่อนที่น้ำมันจะแห้งลงเยอะมากกว่านี้นะต้องหาวิธีมาเอาเด็กแว้นออก <laughs> ก็คลิปนี้ ก็ถือว่าไม่พลาดเนาะ มาดูหมายใหม่แล้วก็มาทดสอบหนอนนี่ ของพริมเนาะต้องให้เครดิตเขาหน่อยพริม กัด ถ้ากัดเต็มคำเนี่ยน่าจะได้เป็นแบบสิบตัวน่าจะมีอะนะ ก็ คลิปนี้ณเดชน์ฝากกด subscribe ดูโฆษณาให้ณเดชน์เนาะใครเข้ามาใหม่ก็ ขอบคุณมากเลยที่จะ subscribe ให้กับณเดชน์เนาะ มาเหนือบากว่าแรงนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปหมานหรือมาหมาน เดี๋ยวเอาคันเบ็ดเวทอ่อนกว่านี้มา ตอนแรกว่าจะเอาเวทอ่อนกว่านี้มาแหละแต่ว่า พอดีมันไม่ได้ขึ้นสายลอกใหม่นะก็เลยไม่ได้มาเนาะก็เลยเอาคันคันหมานของ คันเก่าเลยครับเป็นคัน อันแรกเลยมั้งหมานยังหมานอยู่ของปีนี้เจอกันคลิปต่อไป ก็ จะไปทำมาอย่างต่อจะไปที่ไหนก็ฝากกด ติดตามเนาะกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ตัวเจอกันคลิปต่อไปครับผม